Yeah, it is. Good to the buffalo. Hot. Top of the mountains and clouds. I like it when you get above the clouds and look down. Yeah.
เออมีสาวมา <laughs> อ๋อมีลูกอ่อนแล้วอ่ะ <laughs> สาว อ๋อลูกอ่อนแล้วกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกหมด
สาวเนี่ยมันมีลูก
อ๋อครับ ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นไปหมู่บ้านเนี่ยนะครับ วันนี้มีเพื่อนเยอะมากครับ นี่ครับอภิโอนอกไกลเลย นี่ครับเมเทอร์จะไปไหนนะครับ ไปขายของนะครับ
我嘞。
นี่ครับ เอาเลย เอาเลยเขาบอกว่าตอนนี้ผมยังไม่มีตังค์จัดไปนะครับออนโลเฮอเต้เต้เฮอเต้เต้เนี่ยอาขาวเออเฮ้อเฮอเต้เต้อะไรเออ
啊，
คือน่ะเนี่ย
嗨嗨，
มาฮือได้กันแน่มีซิวตอนมาสิงล่ะ
没时间，
อ่ะเฮ้ออ่ะเฮ้อ
我有呢，
โอ้มาอยู่มาอยู่มาอยู่
没个啦，
เออมาเงื้อว่ะยอมมือมือเนี่ยอยู่มา
嗯，没个过来哟。
มาอยู่อ่ะ Okay, let's walk up forty-five minutes to arrive to the end village. We're going to meet beautiful lady. Have the black teeth, chewing the bitter leaf and bitter nut we can try. <laughs> Ah, chewing the bitter leaf from the jungle. <laughs> Yeah, the first when you chew, you will get uh, spicy, and after the water coming up, you can get drunk. <laughs> Yeah, I try two or three times. The first time I was sleepy there, <laughs> I cannot walk down. <laughs> Next stop for sleep for one hour and then drink a lot of water. <laughs> ทางทางช้อปปิ้งมอลล์แห่งว่านแอนครับ นี่ก็เป็นชาวอาคานะครับผม ฮัลโหลเฮเตเตสวยงามครับ สาวพันลำคนไหนนะครับผม New Rosewood Bill. Hello. <laughs> ไม่สุงค่าฮะ No, just it is the first day. So tired.
မိုင်ဆွန်ခတ် means မင်္ဂလာပါ
<laughs>
မိုင်ဆွန်ခ
My Sungka is very famous <laughs> now. All over the world know that. <laughs> My Sungka.
มาสุขาแล้วชนะ
เอออ่ะเฮ้ออาซอมีตาก็มาโจอาซอสตาก็มาโจ
啊，啥是打没有啊？啥是打？
อ้าวมันในในมันยากกันในสิมุนเนาะฮะเฮ็ดยากะอะไรเดินกันดูกำกำคืนนะนะเบิ่นว่าฮู้จักเขาสิมุระเยอะนี่นี่ครับกำลังเดินทางมาอ๋อพี่ยอดอะไรใกล้มาแคมไงล่ะเอาเขาเปลี่ยนกันเดียวพี่ยอดเด็กกันเขาเปลี่ยนเผาสิหมดนี่
ก็ได้เลย
เว้ย
เออเออเออลงน้ำสิหมดแล้วนั่นอ่ะโลโลอ่ามาได้นักอันน่ะนักกองถ่ายมาในชั่วโมงนี้นะ
อ๋อไม่สุนคา
ไม่สุงขา
สุนคาအာကျွန်တော်တို့တငယ်ချင်းတွေပဲသူ့နာမည်က Miss Locket ထရက်ကင်ကြိုက်တရားပဲရှိတယ်ဒါကျွန်တော်ရဲ့ညီလေး
အော်ဟုတ်ကဲ့ ရှင်ဟုတ် ဟုတ်ဟုတ်
လူပြော အိမ်ထောင် လေးမကြတော့ဒါ
ဟလာ
အပြိုနော်နေကနာ
မိမရောက်ချင်နေတာကြာပြီ
<laughs> အချူမကြောလာတဲ့
ကျွန်တော်မညီမတွေရှာပေးရမယ်နဲ့တွေ့အသက်ဘယ်လောက် လဲ
ဟုတ် တယ်
အာငေနေတယ်နေ
ငယ်ငယ်သေးဆိုဘယ်လောက်ငယ်သေးရအောင်
နှစ်ဆယ်မကျော်လေးနေ
နှစ်ဆယ်မကျော်သေးဘူးလားဟာငယ်ငယ်လေးပါ အဲ့ဆို
ဒါ မဆုမွန်ရန်ကုန်
မဆု
အာ
လာတာ
မအောင်ပါ ဟုတ် ဟုတ်ဟုတ်
အဲ ရန်ကုန်ကြိုက်
အာလာလိုက်လားနေကနာ
ဟလာဟဲဒီစံမြောက်တောက်တောက်တောင်ဖြစ်ချင်ဖြစ်
ဟယ်လို
မြောက်တောက်တောက်လွတ်လွတ်လွတ်
吃完了都不得
တပူမရိုက်တပူမရိုက်ဗီဒီယို
弟弟有了。
အာအာအာ
ဘာဖြစ်လို့လဲတဲ့ပေါ့
တပူမရိုက်ခိုင်းနဲ့ဗီဒီယိုရိုက်လို့ရတယ်တဲ့
现在他要有人，老几有的。
ဟုတ်လား ယူရမှာ
အပေါ်မာ လာငါမာ အေး အဖေမာ လာ ငါ
阿爸妈啦，阿妈叫啊。
မာ
Okay. Two, three, action. Wow.
How do you call? Uh, if the so spry but alolo แล้วก็ oh la la. Oh yeah. <laughs> The French oh la la. It means like wow, right?
Oh yeah.
Okay. <laughs> Oh la la. How about you, Englishman? Oh la la, the same. Wow. <laughs> ปิงมอสาวงามอย่างวันสาวอาขานะครับ
ค่ะค่ะเยอะๆ
อาขาอาซอมิตามาจอลี
ถ้าไม่ได้
<laughs>
อันนี้ทำได้ไหมเนาะ
ฮัลโหล
Saw her in the village.
โอลาลา
ย่อย่อย่อค่ะย่อ
กำก็มาเอากำก็มาเอา
ย่อ
อยู่มาอยู่มา ฮัลโหลเหนื่อยมากครับ ดูวิวธรรมชาติข้างทางที่เราเดินขึ้นมานะครับ นี่ก็วิวสวยงามครับ ทางหน้าจะเป็นเมืองเชียงตุงและว่านชาวมูเซอร์ แล้วก็ชาวอาขานะครับ วันนี้เจอเดี๋ยวสาวๆอาขา มาขายของเยอะมากครับอาโลโล สุดยอดไปเลยครับบรรยากาศนี้ คือติติเหนื่อยมากครับ อ๋อตั้งน้ำละ
กระตาควรนองรมหล่ะ กุย
This is going to make the tea for us now. They're making the fire. กำลังปลูกไผ่นะครับ นี่คือกำลังจะตั้งน้ำชาให้พวกเราดื่มนะครับ อือหือฮัลโหล <laughs> แกะแกะแกะสมไว้ตั้งวันตั้งคืนเลยนี่เนาะเมื่อว่าที่นี่ฝนตกวะ
ฝนตกเออเมื่อค่ำนี่
อ๋อ
ที่โคดูดิ
อ๋อในถั่วลิ้นนะเนี่ย He goes to make the peanut butter. ดูนะครับว่าจะคุยคุย <laughs> ดูโคของเขานะครับทางบนจะมีอะไรเยอะแยะนะครับ ดูครับ นี่ครับของที่จะให้เราทานเขาคือเรียกว่าถั่วลิ้นนะครับ น้ำลาก็ตั้งไว้ตั้งวันนั้นขึ้นเนาะ
อืม
<laughs> สุกกำก็สุกกันเนาะ
อืม
อืม ถ้าสุกมันจะแตกอ่ะมันแตกอ่ะ
แต่
อ๋อ
บอก บอกยาวลงเฮาเลย
อ๋อ จือยังเนี่ยเอียงเหรออิมเบจือยัง
เดี๋ยว
เออ เอียงอีไออีอก
อีโอ
อีอกอ๋อ
อืม
นี่ครับเขาชื่ออีอกนะครับ <laughs> ว้าวสุกแล้วแตกก็แล้วเนี่ย
อืม อืม
<laughs>
ก็แตกในทุกรุ่นเนาะ
อืมเหมือนมะกอนั่นน่ะปุ๊บป้าบปุ๊บป้าบนั่นน่ะ
อืม
มะกอเนี่ยมีเดี๋ยวคราวนี้
อืม มีก็มีนาย
อ่าปีนี้พวกไข่หมากเนี่ยนะมะอ๋อ
อืมปอไก่ หมอกเลย
อืมอืม
มีก็มีหลายดูแลกัน ปอไก่มีนายนี่
เพิ่นก็เอากับเรียกเข้านะครับเดิมพันว่า
กันมือหาลูก
อืม โอ้สุกแล้วแต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะ
อืม สุกแล้วแกะสุกตักสุกตัก
<laughs> เออกันในใจมือเอาแก <laughs> ว่าสุกกันใจมืออะไรอ่ะ
อืม อืม
<laughs>
เอาไก่ตุ้ยเลย
อ๋อ
ใจมือ จำตัวเหรอสุกอ่ะ
โอเคนะครับผมขอชิมดูกันนะครับนี่ครับสุกหรือยังครับร้อนมากครับโอ้โห นี่ครับเก๋ดูข้างในเป็นแบบนี้ครับ ถั่วลิ้น อู้ฮ้อน โอ้สุกแล้วตัวเนี่ย
สุกอ่ะ
อืม อืม หวาน
อืมหวานเลย
นะครับผมนะครับชิมมากแล้วเธอนะขอชิมถั่วลิ้นว่านแอนนะครับหวานเต๊ะ
อืม
อืม สุดยอดเอาลูลูลูกลิ้น นี่ครับเขาใช้บานแบบนี้นะครับดูครับอืม อ่าโลโลเรียบร้อยโอ้กัดเตะมือเนี่ย <laughs> เอาเอามือนอกอะ อ่าโลโลโล ไม่รู้ว่าไปดูทางนอกสาวมาเยอะแล้วครับตอนนี้ครับอืม Yeah, she's going to make the peanut for you, yeah.
เออเฮ้งอมกินมางอมงอมดิ
งอมงอมงอม
Ouais.
อะโลโลหมมกูก็กูกนปวดตัวกันแน่
Since uh, since when there is uh, tourism here?
Hmm?
Since when the people come here?
Uh, since like two thousand seven?
two thousand seven?
Yeah.
Yeah. So
Long time, yeah.
uh,
But not much tourists at the time. The country judge.
Ten years more or less.
Yeah. นี่ครับ Adventure Trekking ครับวันนี้ครับ โอ้โห ดูครับทางหน้าจะเป็น shopping mall อีกแล้ว นี่ครับ ทางที่เราไปมันยากมากครับผม วันละล่า โอ้ลูกอ่อนเกมปีนังเนี่ยโอเคสุดยอด Yeah, make the video of them.
ลูกออกมาเงินหน่อยพี่ชมอน
Yeah, help them to carry the food. <laughs> Hello.
C'est un peu haut quand même ou quoi?
Boom. <laughs> Wow. Oh, now your turn, your turn. Be careful the, the lock. Okay. เอาจับออกนะ Woohoo!
You can give me.
<laughs>
You can give me uh, the food if you want. Yeah, probably best. On se rend compte plus d'ici en fait. Yeah. Okay. Uh, it was just for the fun. We do jumping. Jump.
Yeah, they all everyone jump it. If you don't want to jump, you can try. Hello. <laughs> Perfect. Let's go. <laughs> Hello. สุดยอดคือนะฮัลโหลเฮดิซาเนี่ยช้อปปิ้งมอลเนี่ย
他不在那没家里。
แล้วผมมาเต้วิดีโอเต้มา
Video 在喵喵要喽，哎，video 在个也比，
พอจะ
他不在那也阿哇喽哈，就哈他不在个那嘛哇喽。
อี อาซอมิตาจออยู่มา
那是我全到没来，
มีไรอ่ะ
嗯，
อ๋อ
把的书，出那几天，
<laughs> เขาเนี่ยไปฉันมาจ่อดู
哎。
อือฮึคือเรามาติอาโลกติได้มาเป็นเฮ็ดป่วยที่ไหนอ๋อบนมาแจกยาดีสิคะน่ะอ๋อนี่เขากำลังไปคลินิกมานะครับก็เพิ่งกลับมานะครับดูนะครับพี่น้องชาวแอนทีนี้ก็พี่ช่อง
这个把把这说把来就来呀，来要听，
พี่น้องชาวอาคานะครับ อาคาอาปูเนี่ยย่อมือมือ
哎，不也有吗？来带带带就没得帮你。
还那还会有没？
นี่ครับสวยงามครับวันนี้ครับ
有呢，还有没还？
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งพันบาทนะครับชอบแบบไหนก็เลิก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 เลยจัดไปนะครับนี่ก็ขออนุญาตปิดคลิปนี้นะครับนี่ครับนี่คือสปอร์ใส่น้ำเหล้านะครับไหลสูงคะนี่ครับปิดคลิปนี้นะครับผม